สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว อาร์ ที ของรัสเซียนั้นรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลยูเครนกำลังพยายามโน้มน้าวให้ประเทศในสหภาพยุโรปยกเลิกการนำเข้าก๊าซของรัสเซียผ่านท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมวันโดยยูเครนมีจุดมุ่งหมายเพื่อบังคับให้รัสเซียจัดส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปผ่านยูเครนให้มากยิ่งขึ้นซึ่งหากมีการจัดส่งผ่านยูเครนเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะช่วยอุดหนุนในเรื่องของงบประมาณประเทศจากการเก็บค่าธรรมเนียมการขนส่งมากขึ้นเท่านั้นซึ่งจะสามารถนำมาช่วยเหลือในช่วงที่ยูเครนนั้นประสบกับภาวะเศรษฐกิจในที่กำลังประเทศอยู่ในช่วงสงครามได้ด้วย ทางด้านโอกาเบียโควาผู้อำนวยการฝ่ายกิจการระหว่างประเทศของระบบขนส่งก๊าซของยูเครนเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบอกว่ารัสเซียจะต้องมาขึ้นอยู่กับยูเครนในการส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังสหภาพยุโรปนี่คือสิ่งที่จะนำไปใช้ในการพูดคุยระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งยุโรปจะสามารถช่วยในส่วนตรงนี้ได้พอสมควร ในแต่ละปีนั้นรัสเซียส่งก๊าซธรรมชาติไปยังเยอรมนีผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันที่มีจำนวนถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนบริษัทก๊าซพรอมของรัสเซียก็ส่งก๊าซไปยุโรปผ่านระบบท่อส่งก๊าซของยูเครนอีก สี่หมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรโดยมีการจ่ายค่าธรรมเนียมการขนส่งให้ยูเครนเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้ทางยูเครนนั้นได้เสนอว่าให้เปลี่ยนเส้นทางจากท่อนอร์ดสตรีมวันไปยังท่อส่งก๊าซยูเครนทันทีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำให้ประเทศในสหภาพยุโรปมีเวลาในการเปลี่ยนแปลงและเป็นการกระจายความเสี่ยงอีกด้วยนี่คือสิ่งที่ทางด้าน สื่อมวลชนอย่างทางด้าน อาร์ ที นั้นออกมารายงานข่าวนะครับว่ายูเครนนั้นก็พยายามโน้มน้าวให้สหภาพยุโรปยกเลิกการนำเข้าก๊าซรัสเซียแบบโดยตรงที่ผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันแล้วก็ใช้ท่อที่ผ่านทางยูเครนเพื่อที่ยูเครนนั้นเนี่ยจะได้เก็บค่าธรรมเนียมไปเป็นค่าใช้จ่ายในประเทศในช่วงที่เวลาประเทศนั้นกำลังจะต้องเผชิญกับเรื่องของสงคราม ถึงแม้ว่าถ้าสงครามนั้นเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วยูเครนนั้นก็จะต้องหางบประมาณมาในการที่จะ ซ่อมแซม สาธารณูปโภคต่างๆในประเทศเนี่ยเพื่อให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับก็ต้องรอดูว่าทางด้านสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยจะเห็นด้วยกับแนวทางที่ในส่วนของรัฐบาลยูเครนนั้นพยายามโน้มน้าวด้วยหรือไม่อย่างไรแล้วก็ เรื่องนี้เนี่ย ก็อยู่ที่ว่าเวลานี้ทางด้านสหภาพยุโรปนั้นจะตัดสินใจอย่างไรเพราะหลายประเทศก็บอกว่าจะพยายามลดการนำเข้าพลังงานจากทางด้านรัสเซียในขณะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านเจเน็ตเลเยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐก็ออกมายอมรับว่าการแบนการนำเข้าก๊าซแล้วก็น้ำมันจากรัสเซียนั้นส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อสหภาพยุโรปแต่ว่าส่งผลกระทบน้อยมากกับทางด้านรัสเซียซึ่งเป็นผู้ส่งออกครับ